ธอซื้อไก่ให้โรงเรียนกี่ตัว
ไม่ได้ซื้อนะคะครู
ไม่ได้อ่านว่าอาจองลูกผิดหวังมาแล้ว
ครูแต่ว่ามันอ่านว่าอาจองค์จริงๆนะคะ
อ่านว่าอาจอง อา จองน้องของพ่อ
อาจอง
เหมือนจะยกห้องเลยมั้งเนี่ยอ่านผิดเนี่ยเดี๋ยวครูจะเขียนบนกระดาน และอ่านให้ถูกต้องพร้อมกันครูไม่ได้วันเขาฝากฝังครูมาครูต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด อ่ะ เรียบร้อย อ่านพร้อมกันบนกระดานโดยการพาอ่านของครูนี่แหละอ่านทีละวรรคนะลูกนะ
ครับ
ครอบครัวของอาจอง
ครอบครัวของอาจอง
ทำการเกสตอนทุกคน
ทำการเกสตอนทุกคน
อาจองมีบ้านติดกับสุเฮรา
อาจองมีบ้านติดกับสุเฮรา
ฉันรู้สึกโล่งอกทุกครั้งที่เราได้เล่นด้วยกัน